สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แอนก็มายืนอยู่ที่ทุ่งท่าลาด อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เขาว่าร้านดังยกทัพมาเมืองคอน แม่เกด แม่เกด <laughs> แม่เกดไหนล่ะคะ แม่เกดกาละแมเขาย้อยเมืองเพชร มาชิมมาแล เสียงเขาว่าหรอยนัด ชิ้นละ 35 บาท สามชิ้น 100 มีหลายรสชาติ พ่อค้าบอกว่ามีทั้งหมดแปดรสชาติ เรามาชิมมาลองมาแลมาชม ว่าหรอย หรอย หรอย หรอยจริงไหม หรอยตามคำที่เขาล่ำลือเสียงเล่าอ้าง นี่ร้านดังในติ๊กต็อก ติ๊กต็อก ก็อุดหนุนไป มีถั่วเน้นๆ มีการชั่งให้แลสดๆ เลือกเอาได้ชอบอันไหน รสชาติไหน มีตราประทับแม่เกดกาละแม เขาย้อยเมืองเพชร 100% ยังไงแอนก็ฝากนะคะ ฝากเทศกาลงานเดือน 10 นครศรีธรรมราชในปีนี้ จัด 20 วัน 20 คืน แน่ ได้มาแล้ว กาละแมแม่เกด 100% มาเที่ยว มาชม มากินกันเลยค่ะพี่น้องเออ